สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริเวณจุดตัดทางรถไฟนะครับอโศกนะครับ แล้วก็เป็นที่หยุดรถอโศกด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ ทางเชื่อมต่อนะครับจากแอร์พอร์ต ลิงก์นะครับสถานี มักกะสัน สามารถเดินไปเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีได้นะครับ นี่เป็น ที่อยู่รถอโศกนะครับ ก็ บริเวณจุดตัดนี้นะครับก็จะเป็นที่แบบ ถ้าเป็นวัน ธรรมดานะครับรถจะติดมากนะ จอแจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นเส้นหลักนะครับเนี่ยโน้นก็คือถนนเพชรบุรี ครับ มุ่งหน้าไปทาง คลองเตยนะครับสุขุมวิทคลองเตย ฝั่งทางโน้นนะครับ ก็สำหรับเป็นจุดจอด เพื่อ เดินทางไปฉะเชิงเทรานะครับไป อรัญญประเทศ ก็จะจอดฝั่งทางโน้นนะครับ เพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจร ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดจอดสำหรับเข้ากรุงเทพนะครับก็จะมาจอดฝั่งนี้นะครับ เป็นจุดจอดที่ได้มาตรฐานนะครับมีหลังคานะครับ มี มีชานชาลาชัดเจนนะครับ ตีเส้นแบ่ง สำหรับ การรอรถไฟนะครับ ในช่วงสถานีมักกะสันนะครับเออไม่ใช่จาก ทางแยกมาจากเอ่อ ที่หยุดรถยมราชนะครับก็จะเป็นทางเดี่ยวนะครับ ก็จะต้องรับห่วงทางสะดวกจากสถานีมักกะสันนะครับ ไปจนถึงสถานีคลองตันนะครับ ก็จะเป็นทาง คู่ ช่วงนี้จะเป็นทางเดี่ยว เลยยังมีการรับห่วงทางสะดวกอยู่นะครับ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับที่หยุดรถอโศกนะครับ ไอ้ที่มารอสถานีนี้ก็ต้องขึ้นไปตีตั๋วข้างบนนะครับ ซื้อตั๋วบนขบวนรถครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นถนนกำแพงเพชรเจ็ดนะครับหรือว่าถนนเลียบ ทางรถไฟนะครับ ก็จะมีบางช่วงที่ เป็นวันเวย์ ส่วนช่วงนี้ก็จะเป็นสวนทางกันได้นะครับตัดออกมาจาก ถนนนิคม รถไฟมักกะสันนะครับก็ ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับตีคู่กับ ทางรถไฟไปจนถึง คลองตันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับที่หยุดรถอโศกนะครับ รถธรรมดาสายตะวันออกเนี่ยจอดทุกขบวนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ